มากินข้าวนำกันท่านผู้ชม มากินข้าวนำกัน เมนูแซ่บๆ แบบบ้านๆ เมนูอาหารพื้นบ้าน เมนูง่ายๆ แซ่บแบบบ้านๆ มีป่นปลา แจ่วบอง ลวกผัก ข้าวเหนียว โอ้ย แซ่บสุดยอดท่านผู้ชม มากินนำกัน
สบายดีท่านผู้ชม สบายดีเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วเนาะ กับช่องป.เป็ดเนาะ มื้อนี้ ป.เป็ดลันลาเนาะ กับช่อง ป.เป็ดลันลา มื้อนี้ ป.เป็ดลันลาจะพาท่านผู้ชมมากินข้าวเนาะ กินอาหารบ้านๆ พี่น้องมากินนำกันเนาะ แซ่บๆ มื้อนี้กินข้าวกับเมนูสุดแซ่บเนาะ เมนูเพื่อสุขภาพเนาะ ลวกผักกับแจ่วเนาะ แจ่วบองเนาะ ใส่หนัง แล้วก็มีป่นปลานำท่านผู้ชม มีแต่แนวแซ่บๆ ได้ลวกผัก ข้าวเหนียวเนาะ อาหารบ้านเฮา อาหารแซ่บๆ แล้วนี่นะเนาะ สุดยอด เมนูบ้านๆ เมนูง่ายๆ แซ่บแบบบ้านๆ เนาะ มากินนำกันเด้อเนาะ ข้าวแลงเด้อ ข้าวเย็นเนาะ มีแต่แนวแซ่บๆ ลวกผักเต็มเลยเนาะ เอาละ บ่เว้าหลายอย่าห่างเนาะ คุยแจ่ว แจ่วบอง ลวกผักมันต้น หรือว่ายอดมันสำปะหลัง คุยป่นเนาะ โอ้ กินนำกันท่านผู้ชม <laughs> แล้วก็มีลวกผัก ใบแป้งนัวเนาะ หรือว่าใบผงชูรสเนี่ย ลวกผักกะหล่ำพร้อม แซ่บพี่น้อง กินคำใดก็แซ่บเนาะ มะเขือนะ คุ้ยเข้าไป คุ้ยแจ่ว ດົນໆໄດ້ກິນເທື່ອໜຶ່ງ แซ่บพี่น้อง เมนูบ้านๆ กินมาแต่น้อยๆ ພຸ້ນແຫຼະ. ບໍ່ໃຫ້ເສຍ. ມະລະ ໝາກໄຊນະ ພາສາລາວເອີ້ນໝາກໄຊ ພາສາໄທເອີ້ນໝາກມະລະຂີ້ນົກ.
ท่านผู้ชมมักกินอยู่บ่เนาะ อาหารบ้านๆ แซ่บคักอีหลี คุยแจ่วซั่น มันมีหนังเนาะ จัดไปนี่ มันมีหนัง ใช่หนัง ยัมมี่ โดย เอาละเนาะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ป.เป็ดก็ขอลาไปก่อนเด้อเนาะ อิ่มหนำสำราญเนาะ โดย ດຽວເຮົາຈັ່ງມາພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີ້ເນາະ ມື້ໜ້າມາກິນນຳກັນໃໝ່ເດີ້ເນາະ. ຂອບໃຈທຸກທ່ານຫຼາຍໆທີ່ເຂົ້າມາກິນເຂົ້ານຳກັນ ມາແຊບໆນຳກັນເນາະ. ເມນູບ້ານໆ ອາຫານພື້ນບ້ານເນາະ ອາຫານບ້ານໆ ກິນແຊບໆແບບບ້ານໆເນາະ. ໂດຍຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້ ບໍ່ວ່າຈະເປັນພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທເນາະ ບໍ່ວ່າຈະຢູ່ໃກ້ຢູ່ໄກເນາະ ທົ່ວທຸກທະວີບຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້ ຂອບຄຸນຄ່ະເນາະ. Thank you so much for watching. ບາຍບາຍ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເນາະ ມື້ໜ້າມາກິນນຳກັນອີກເດີ້. ໂດຍ ປ.ເປັດກໍຫວັງຢ່າງຍິ່ງເນາະວ່າທ່ານຜູ້ຊົມຈະຢາກກິນເນາະ ຢາກກິນເມນູແບບບ້ານໆແບບນີ້ ລວກຜັກຈ້ຳແຈ່ວເນາະ ແຈ່ວບອງ ຫຼືວ່າປົ່ນເນາະ. ຫວັງວ່າຄລິບນີ້ຈະສ້າງຄວາມບັນເທີງບໍ່ຫຼາຍກໍໜ້ອຍ ຫຼືວ່າສ້າງເຮັດໃຫ້ທ່ານຢາກກິນເຂົ້າເນາະ ຫິວຕາມບໍ່ຫຼາຍກໍໜ້ອຍເດີ້.
ໂດຍຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້ເນາະ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດ Subscribe ກົດແຊໃຫ້ແດ່ເດີ້ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ ປ.ເປັດລັນລາເນາະ ມີກຳລັງໃຈເນາະ ໃນການເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆທ່ານຜູ້ຊົມ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີ້.